ได้เอาเงินก่อน เงินอยู่เถียงลืม เป็นหยังแก้มคือแดงแท้ลูก เนาะ
มันอยากแดง
แก้มคือแดงแท้หรือมันเปื้อนบ่
เดี๋ยวน้ำมันยังติด
กินช่างไปยัก
ยังติด
ยังบ่แล้วบ่
ยังตอนปลายแล้วตกมันหนักขุดที่ได้สี่หาลัก
เขายังสิเลื่อยให้อยู่
จังหวะแล้วเขาก็สิเลื่อยแล้วเขาก็สู้
เออถ้า
ตามเสนอเขาแล้วเดี๋ยวก็เลื่อย
เขาอยากได้เงินไปก่อนบ่เดี๋ยวนี้
ถามเขา
เมื่อกี้นี่ก็จ่ายเงินให้พ่อน้องเนยเนาะพี่น้อง พ่อน้องเนยพ่อเลี้ยงน้องเนย จ้างเพิ่นตัด จ้างเพิ่นเลื่อยลักหัวให้ ป้าทูแบ่แบ่แบ่ ขึ้นแม่เหี่ยวขึ้นแม่ไปแก้เอาอันลักหัว เด็กๆขึ้นแม่ป้าแบ่เขาสวนบัดนี้ เฮาสิลงไปเบิ่งพี่น้องจ่ายไปมื้อนี้250 บาทพี่น้องเอ้ย จ่ายไปแล้ว โอ้ยผู้ไหลแบ่ป้าลุงเอ้ยตบมือไหลแบ่โอ้ยทำไมหูจักความ ป้าลงไปเบิ่งนำกัน ว่าเพิ่นเลื่อย ให้เฮา
เหยื่อไทยก็ เหยื่อไทยเอาละขวบปะ
ให้เขาเก็บกลับไหมให้
ไปเก็บเอาฟืนพอปะ
บอนพ่อน้องเนยตัดนั่นแล้ว แหมเพิ่นว่า ใส่ไฟอยู่นี่
หนาวด้วยปะ
น้องเนย พอเจ้าได้เงินได้บาทนี่250 บาทไม่น้ำใจให้
อร่อยเลย
โอ้โก้ย เขาสิเอาให้เพิ่นบ่ อ่ะแม่สิไปเบิ่งก่อน ผู้วิได้จ้องอย่าขี่รถ ไปจะชุดมันตกล่องแล้ว นี่ ถอยออกมาอีกหน่อย ถอยแล้วยกใช้ร่องมันแบบนี้
ไป อ้าว แล้วมันงอกขึ้นให้ยัง
โอ้ย
ไปเบาๆ
ค่อยๆค่อยๆเออ
ฮะมันสิทับ
ไป จุกก็ไปหาเปลี่ยนเครื่องก่อน เด็กน้อยคือว่าเปลี่ยนเครื่อง โอ้บอกกับเขา เอาปู่เอาเงินไปให้พ่อน้องเนยแล้วพ่อ เฮาก็ สิได้มาอ้อมลักหัวให้แล้วไว้ เออมาอ้อมลักหัว อ้อมให้หน้าอ้อมสวนนี่แหละ เพราะว่าฝนตกมากก็สิได้อัน ปลูกต้นกล้วยเนาะปลูกต้นกล้วยแล้วปลูกปลาซิงไข่ปลูกข่าปลูกหยังไป ปลูกพริกหยังไป แล้วก็สิปลูกมันแก้วอีกแถวคันนา คันนาใหญ่ ไปลงไปเบิ่งเด้ มาลุ้นเบิ่งนำกันเนาะพี่น้อง ไม้ที่ตัดนี่ก็คือเป็นไม้ของแม่น้องนัชชา ซื้อในราคา200 200หรือ300แหละ ประมาณนี้แหละ ซื้อต้นจิกต้นหนึ่ง ลักหัวเฮาก็ยังบ่พอดอกว่าลุงเอ้ยเอาตรงๆก็ ยังบ่ทันได้พอยังอยากได้อีกอยู่ใบกระโดน ใบกระโดนปะลุง กินกับมัน จักจั่นได้เนาะ แจ่วน้ำ หน่อไม้ส้ม กาบอันนี้มันไม่ยากก็อยากได้นี่เพราะว่าสิเอาไปลงเตา กาบจิก
ไม่ตันค่ะกันเลย
แล้วขัว บ่ต้องยกเด็ก
ผู้พากันไปแก้วกลับพื้นผู้
ๆนี่เอากาบพื้นนี่
ไปเลย ให้ยากับนะจ๊ะพี่พ่อไม่ไปหาแบะ
บ่ได้บ่ได้บ่ได้ มันสิทับบ่ต้องยก
ภาคกันทับจะได้ กลับไปเก็บกลับพื้นมา
เอากาบมันตัวมันเบา
บักปีโป้มันไปเห่าแบะแล้วมัน
ผักอะไรเหี่ยว
นี่ไง
โอ้
เวลาเราแพ้มันก็ เอาได้ เอาเก็บดิ
แก่นคักๆเลยแหละ
คักอีหลีเนาะ ถือว่าพอน้องเนยเลื่อยได้อัน
เลื่อยดีเลยแหละเบิ่งก็
ก็เถอะสะเดือย
คือว่าเลื่อยอยู่นี่ซีมือเลื่อยขนาดได้นี่ คันบ่ซีมือบ่ได้ทำนี้ได้
แม่น
เอาตีตับนี่จึดเลย เก่ง
นี่บอกพ่อมาเลื่อยอีกเด้อนี่เนยให้ได้เงินนี่พอได้ซื้อ
มันจะได้หารักประมาณหารักก่อน
ยังบ่แล้วเด้ นี่
นายตัดพื้นอีกแล้ว
มันหักสิคดเนาะ
ตัดพื้นไปถอนไปถอนสันเอาไปลงเตาครับ
คักอีหลีเลย น้องเนยว่าสิขอนำพ่อ
อยู่เที่ยงกันนะทราบ
เอีย
เอาเงิน
พ่อเฒ่าเอาเงินไปให้
ได้ไหม อันนี้จัก20 บาท30 บาท40 บาทก็เอาสิ
<laughs> โอ้ย
ก็50 บาทอะสิ
ให้มัน
มันหลักไง
ถือว่าคักอยู่ คักก็เลยแหละ
เอาไปเห็นหลัก
ตัวนี้นะ ขาดแล้วนี่ ขาดแล้วเนาะ จักลากแล้วขึ้นนะ สอง
หาลัก
รับลักแล้ว แผนบ่เรา
น้ำมันก็ถือว่า
สี่ลัก
บ่เปลืองทออันผัวสติอะเนาะ
นี่
ช่วงอะป้อน้ำมัน6 ลิตรบ่
ของเซียนเนาะ
5 ลิตร
เซียนเลื่อยได้สำนี้เนาะ
บ่น้องเนยเป็นเซียนเลื่อยละบาดนี้
ก็แซ่บเติบได้อย่างเดียวได้สำนี้
แม่น
ที่ว่าผ่านงานมาหลายเติบ
ป้าพ่อเท้าไม่ได้เหนื่อยบ่
บ่
พ่อเฒ่าบ่ได้เลื่อยแล้วพ่อเฒ่ามาเบิ่งมาฉีดลีนให้
ถามว่า ลิ้นให้ซื้อ
เอามาสิ
เอากาบมันเด้อตัวเด้อเก็บกาบมันเถอะ
พาถุนเนยยกคือกันดูเฮา
เพื่อพ้นเลื่อยเป็นเติบบ่มันกองอยู่
เลขออกเลขมาเหี่ยวเอ้ย51
เอาเจ้าเป็นเอาเหล็กอยู่ซะ
ซื้อเลขในใจ ซื้อเลข83ถ้าไม่ซื้อก็บ่ถูก
ขี้เลื่อย ขี้เลื่อยของผัวอัน เจเตี้ยเฮ็ดหมุนเป็นหมุนขี้เลื่อยของเพิ่น ของพ่อเจเนยบ่ดู ฮุบไปใส่ต้นไม้นี่นะ
เอองามบ่จังเนาะ เดี๋ยวๆจะมาเอา
เมื่อไหร่
ปุ๊บไปใส่ท้อง
บ่ได้ก็บ่เอานะเอาแต่ตัวน้อยๆมันให้พ่อดาวเก็บเองแล้ว
เกาะเด้อ
โทรขัวคักอะลี
ว่าก็หัวน่ะ
ได้ไปอ้อมอยู่บ้านคือสิคักเนาะ
อยากไปอ้อมอยู่บ้านเพิ่นแหล้วในใจเดี๋ยวนี้นะ
จะเอาไปเห็ด จะเอาไปเห็ดลับหัว
เอาจังไดวะคันอ้อมอยู่บ้านเพิ่นบ่แล้วอยู่นาบ้าน
เฮ้ยจะเสียอะไรครับ
คันอ้อมอยู่นาเพิ่นบ่แล้วอยู่บ้านอยู่บ้านเพิ่นอู้จักอีหยังพี่น้องเอ้ยยามนะ
อยู่บ้านเพิ่นดินที่ซื้อไว้ก็เท่าใดปีเพิ่นให้อ้อมฮอดหัวไว้แล้ว
อยากอ้อมหัวไว้อยู่
ป้าขอไปส่ง
อ้าวขึ้นรถไว้ก่อน
คนละก็พูดได้เสียไปส่ง
ไปเคลียร์นำหลัง อยู่หน้าทางน่ะก็ยังเบิดก็10กว่าหลักนั่นแหล้ว คันยังบ่ได้อ้อมอหลีก็อ้อมหน้าทางไว้
คงจะติดอะไรอยู่นะ
ซะก่อนก็ยังดี
เนาะคุณพอจะติด
ลองเบิ่งก่อนนี่มันสิ บ่พอดอกข้อยว่าเนาะเอาลักเก่านำเนาะ หาลักเก่าลักหยังมา
ไปไล่เบิ่งอยู่หน้าทางว่ามันสิได้เท่าใดจักอ้อมบ่ให้คนเข้า
อ้าวมาหาคน
อยู่หน้าทางน่ะบ่ได้ให้รถให้ลางเขาเข้าไปเลี้ยง
นักแต่เด็กน้อยย่อบ่ได้ มีแต่พอได้เอาย่อได้ ไม่นำย่อบ่ได้ดอกไม่นำ
ตีนรถก็แหวกเลยโอ้ย
ข้างได้บ่ได้เบิ่งบ่
ข้างที่มันหัวแหละ เบิ่งดูหาซะ
ฮะ อ้าวแหวกกัน มันแหวก แหวกหัว
แซ่บบ่ บ่แม่นหมาเห่าติ มาไผว่าอยู่
บ่แล้วสองโต สองโตก็อยู่นำเฮา
บ่แบบบ่ได้ดอกไปดอก
บ่ได้อยู่
บ่ได้อยู่ โอ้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 โยนใส่กันซะเด้อ
ไปคือดักมาเบิ่งอยู่
โอ้
กาบมันนี่คักแท้ได้นี่พี่น้องเอ้ย
ไปดังไฟ
ลง ลงเตาดังไผ่พิงยามหนาว
พิงไฟน้ำหนาวเนาะ
มันทิ้งกันไฟมันกลายยามหนาวแหละ เผื่อจะเอาไปลงเตาให้ทาน
ฮะ
ถูกคักอีหลีทางนี้นะ ท้องรักนี่
ตัวนี้สิขับก็มือดิ
ขี้เรือก็เต็น
แตกจักๆพุ่นนะเนาะ
เดี๋ยวจะจ้าเบิ่ง ต้นนั้นเป็นฟอยเพื่อสีขาวอันนี้โอ้ยปงแล้วคือสิจวดจวด
พอเสตียได้จักลักก็
ได้10หลัก
<laughs> 10 ลักก็จนยาวอะ
10หลักเบิดมื้อ
บัดอันพอน้องเนยนี่3 โมงเริ่ม 9 โมง 3 โมงแลง
ได้25 ลัก
ได้25 ลักคือว่า เก่งๆ
โอ้ยคนอยู่แถวน่ะหนักเลยมะแต่เก่า เซียนจัก
บ้านดงขะยุงนั่นเก่งบ่
เซียนจักเซียนเลื่อย
คันอยากนะง่ายๆหนึ่งอยากนะ
แต่เก่าพ่อปู่เนาะ
เราเฮ็ดบ่ได้ล่ะเราเมื่อย
เราเฒ่าแล้ว แห้งระเบิดแล้ว
แห้งละหมดมาแล้ว
ข้อยบ่มักกับเลื่อยข้อยบ่เอา
ก็ดาวเราบนเลื่อยไม้
พักแต่เสียงมันก็ยัง
เขาที่หนังทางนี่ตอนเก่าเอ๊ะ ไอ้ที่มันหนังเออ มาที่มันหนังเออถูกป่ะ
ตอนมันดีก็เป็นตาเลื่อยอยู่ก็พอมันเพมาหั่นติตรุย
จักสิแปลงแนวใดบ่
ตรุยอยู่ โอ้ย
ที่เขาหนังมาดิ ตอนเขาอยู่ในเหล่าเนี่ยเขาเด เขียนอะไรเขียนที่ได้ออก
แวบแต่เงี้ยวแหละ
ฮะ
แวบแต่เงี้ยวแหละ
แบบแต่เหี่ยวอีหลีเหี่ยว
เมื่อไป เออ ได้แบบเด็กมาพิษแหละ มา
มันสิบ่ได้มาเอาสองรอบพู้นบ่
ไปเด็กหน่อยไผสิเมื่อกับเมื่อ